สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตามช่องสมาคมชาแนล นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนลคลิปนี้ ช่องสมาคมชาแนลก็จะมาแนะนำ ช่อง รับซื้อ แล้วก็เหรียญที่ทางช่อง เขารับซื้อนะครับ ครับก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับช่อง ที่รับซื้อเหรียญก่อนนะครับ สองช่อง นะครับก็คือช่องเครือข่าย และช่องพันธมิตร นะครับ เขารับซื้อเหรียญเขารับซื้อจริงซึ่ง ช่องสมาคมชาแนลก็ เคยแบ่งปันไป เป็นประจำ แต่เหรียญที่จะมาแนะนำทั้งสองช่อง ที่เขารับซื้อนั้น ก็คนละเหรียญคนละปีพศกัน นะครับ อย่างเช่นช่อง เครือข่ายก็คือช่องธนพัฒน์ชาแนล นะครับช่องเครือข่ายของ ช่อง <coughs> ขออภัยนะครับ ช่องเครือข่ายของช่องสมาคมชาแนลนะครับก็คือช่องธนพัฒน์ชาแนล รับซื้อเหรียญพระเศียรตรง นะครับก็คือเหรียญนี้ เหรียญ1 บาทของรัชกาลที่10นะครับเหรียญพระเศียรตรงเป็นแบบไหนอย่างไรก็ไปดูพร้อมกัน นะครับเหรียญพระเศียรตรงหมุนมาด้านหลัง ด้านหลังก็ตรงขึ้น นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังนี่คือเศียรนี่คือพระเศียรตรง นะครับช่องธนพัฒน์ชาแนล รับซื้อใครมีนะครับเหรียญพระเศียรตรง ก็ลองส่งรูปไปประเมินราคา นะครับ เรื่องของราคาก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของเหรียญ และเจ้าของช่องที่ประกาศรับซื้อตกลงกันได้ก็ซื้อขายกันตกลงกันไม่ได้ก็ไม่ได้ซื้อขายก็ไม่เป็นไร นะครับก็แล้วแต่ นะครับแต่ช่องรับซื้อ คือช่องธนพัฒน์ชาแนลรับซื้อจริงผมการันตีได้ นะครับแต่ผมการันตีราคาไม่ได้ นะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ที่คนสองคนนะครับ ส่วนช่องอีกช่องหนึ่งนะครับก็คือช่องพันธมิตร ช่องพันธมิตรก็คือช่องของป้านาฏ นะครับป้านาฏคนใจดี นะครับ ชื่อช่องนะครับชื่อช่องป้านาฏคนใจดี นะครับ ช่อง ป้านาฏนี่ก็อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งก็เป็นช่องพันธมิตร ผมก็มีเหรียญตามที่ทางช่องของป้านาฏ รับซื้อผมก็ แบ่งปันไปตลอดนะครับหลายเที่ยวแล้วหลายรอบแล้วนะครับ ช่อง พันธมิตรนะครับก็คือช่องของป้านาฏ คนใจดีนี่รับซื้อเหรียญหลักที่ทางช่องรับซื้อก็คือ เหรียญชนิด10 บาทปีพ.ศ. 2541 แล้วก็ปีพ.ศ. 2542 อันนี้ช่อง ของป้านาฏรับซื้อ เป็นหลัก นะครับ เหรียญพระเศียรตรงคือเหรียญนี้ นะครับ เหรียญพระเศียรตรงคือเหรียญนี้ช่องของป้านาฏไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้ช่องเครือข่าย ช่องธนพัฒน์ชาแนลเขารับซื้อ นะครับ ในส่วนของ ปี 41 ช่องธนพัฒน์ชาแนลเขาก็รับซื้อเหมือนกันชนิด10 บาท แต่มันไม่ใช่เหรียญหลัก ที่เขารับซื้อ เหรียญหลักเขารับซื้อคือช่องธนพัฒน์ชาแนลเขารับซื้อเหรียญพระเศียรตรง นะครับเขารับซื้อเหรียญพระเศียรตรง ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่สับสนนะครับ เหรียญปี 41 ที่10 บาท ช่อง พันธมิตรก็คือช่องของป้านาฏช่องป้านาฏคนใจดีรับซื้อเป็นหลัก ปี 41 และปี 42 นะครับใครมีนะครับ เหรียญพระเศียรตรง ก็ส่งรูปไปประเมินราคาอยู่ที่ช่อง เครือข่ายของผมเองนะครับช่องธนพัฒน์ชาแนลนะครับ ก็ มีเหรียญ10 บาทปี 41 ก็แนบไปด้วยก็ได้นะครับ เหรียญ10 บาทปี 41 และเหรียญ10 บาทปี 42 ใครมีนะครับ ช่องป้านาฏนะครับประกาศรับซื้อ เป็นทางการ เป็นเหรียญหลักของช่องเลยนะครับก็ส่งรูปไปประเมินราคาก่อนนะครับถ้าจะขาย นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ